ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิมครับผม ก็ ขออภัยที่ ใช้มือเดียวยกมือไหว้เนาะเพราะว่า <laughs> มือหนึ่งจับกล้องอยู่ นะครับ อ่ะ วันนี้ก็จะ เดินทางไป ที่เขาเรียกอะไรตลาด นัดโพหักนะครับ ที่ราชบุรีนะครับแต่ว่า มันขึ้นอำเภออะไรเนี่ย ผมยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดเลย ไปทำการแสดงตลกเนาะโอ้เดือนหนึ่งมีงานครั้งหนึ่งเนาะช่วงนี้ นะครับ ว่าปีที่แล้วก็ยังพอมีอยู่นะทุกคน ปีที่แล้วก็ยังพอได้ อาศัยอยู่นะ ครับปีนี้มันยังไงไม่รู้เงียบเหงา มีงานทีก็ไม่ได้ว่าตื่นเต้นอะไร เหมือนแต่ก่อนนะ รถมันสะดุด รถมันสะอึก เวลาเหยียบเร่งออกตัวนะ แต่เวลาออกตัวไปแล้วไม่เป็นไรนะ <coughs> วันนี้ก็ไปกับทีมงานช้างซังเชิญยิ้มนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็ วันนี้ผม ไม่ได้เอารถไปหรอกแต่เอารถไปจอดที่ แถว โลตัสนี่แหละแล้วก็รอทีมงานขับรถมารับนะครับไปคันเดียว แต่ว่า ไม่ได้ขยับรถ หลายวันเลย นะน่าจะ2 อาทิตย์ได้อะ นี่ก็อยู่ เส้นเก่าเส้นเดิมเนาะ อาทิตย์นี้เดี๋ยว อาทิตย์หน้าก็ น่าจะเป็นวันเข้าพรรษาเนาะผมจะ เดินทางกลับบ้านนะครับไปหาแม่เนาะ ไป เยี่ยมยามนั่นแหละ นะครับ แม่แก่แล้วนะครับแม่90แล้ว แกเดินไม่ได้แล้วอะเดินไม่ไหวแล้วแบบลุกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ด้วย วัยด้วยอายุ กายสังขารเนาะ มนุษย์เราก็เป็นแบบนี้แหละครับ แต่แกยังลุกนั่งอะไรเงี้ยได้อยู่ นะครับ แต่ก็มีหลานดูแลเนาะแต่ว่าเดี๋ยวพอดีเหมาะอาทิตย์หน้านะครับพอดีผมต้องเดินทางไป <coughs> ไปทำการแสดง ตลกแถวแถวบ้านด้วยแหละแถวพิโลกนั่นแหละ ก็เหมาะเลย ว่าเราไปกับ ทีมงานของ OA เนาะคู่แฝดอีสานนะนักร้องหมอลำ ชื่อดังเนาะ อ่ะ ตอนนี้มาถึงที่รอทีมงานเนาะ ที่อยู่หน้าโลตัสนะครับ โลตัสศาลายา นั่นแหละก็จะมารออยู่ ใต้ต้นไม้นะนี่เอารถมาจอด จะไปทางนู้นเนาะทางนู้นไปนครปฐม ไปลาดลีนะครับ ส่วนทีมงานก็ มาจากทางนู้นนะกรุงเทพ เขานัดกันออกมาบ่าย 2แต่ว่า เรายังไม่รู้เลยว่าจะมาถึงตอนไหนนะ รออยู่ใต้ต้นไม้ครั้งที่แล้วก็มารอนี้แหละแต่ว่าครั้งที่แล้วเอา มอไซค์มานะครับ วันนี้ก็เอารถยนต์มาเพราะว่า ได้ขับหน่อยเพราะว่าจอดไว้เฉยนานแล้ว แต่ขากลับก็ทีมงานก็จะส่งฝั่งนู้นนะ ขากลับมานู้นแล้วผมก็จะขึ้นบันได ขึ้นสะพานลอยข้ามมานะครับ ข้ามมาลงมาฝั่งนี้ เพราะว่าไปเล่นงานใน เล่นงานดีสุดเนี่ยมันเล่นไวเนาะ มันเล่นไว มันไม่ได้เล่นแบบว่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ย เล่นเร็ว รถคันนี้ก็นานแล้วหลายปีแล้ว Honda Jazz ก็ ใช้ตาม มีตามเกิดนะครับเราไม่ได้เป็นคนมีเงินมีทองนะไม่ได้เป็นคนรวยเนาะเราก็ มีใช้แบบนี้เราก็ดีแล้ว มีลมพัดใต้ต้นไม้ มายืนอยู่ในร่มใต้ต้นไม้เนาะ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวสักพักอ่ะเดี๋ยวรอทีมงานมาก่อนนะครับผมขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม คลิป ของบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มเนาะ วันนี้ก็ถือโอกาสออกมาข้างนอกนานๆทีมา ถ้ามาแบบนี้ผมก็ถ่ายตลอดแหละครับถ้ามางานมาอะไรข้างนอกเนี่ยมีถือโอกาสได้ถ่ายก็ถ่ายนะครับถ้า นะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสนะครับในการลงคลิปนะครับเพราะว่าตอนนี้ เราก็ยังไม่มีรายได้จากการถ่ายคลิปเลยนะครับเพราะว่ามีแต่ตัวเงินเนาะ300 400อย่างเงี้ยตอนเนี้ยมันยังไม่ได้รหัสพินไงทุกคน มันก็เลยมีแต่ตัวเงินแต่ว่า ตัวรายได้เรายังไม่มาไงยังไม่มี ต้องรอรหัสพินมาครับแล้วก็ กรอกรหัสพินแล้วก็สร้างคลิปไปเรื่อยๆนะครับถึงจะได้เงินอีกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ มันก็ ยุ่งยากเหมือนกันแหละ เป็นธรรมดานะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ให้การสนับสนุน นะครับ ทุกๆคลิปเลยเนาะ ไม่ว่าท่านจะดูมากน้อยเนาะก็ดีใจแล้วนะครับท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยก็ได้นะครับติดตามไว้นะครับเผื่อมีคลิปนู่นนี่นั่นอะไรมานั่งพูดคุยอะไร ให้กับ FC ได้ดูได้ชมกันเนาะ โอเคอ่ะเดี๋ยวรอทีมงานมาก่อน นะครับเดี๋ยวจะได้ไปดู ที่งานก็เป็นแนวเหมือนเดิมๆที่ผมเคยลงนะครับเป็นแนวตลาดนัดนั่นแหละเป็นงานศูนย์ รถนะครับบูธนะ มาจัดนะมาจัดตามตลาดนัดเนาะ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เอาหัวเข้าไป
อ๋อมันเป็นภาพสามมิติอ่ะ
เออนี่คือนี่ไงที่เป็นคนเป็นจอ เห็นนะกล้องเนี่ย
เออ <laughs>
โอ้แล้วก็
ใส่แว่น
ฮะ
กูมีแว่นในรถอ่ะเดี๋ยวกูจะขายให้มึงละ
เอาเลยไม่เอาตอนนี้ไม่เอา
ละ
ไม่เอาอะไรทั้งนั้น save หมดอ่ะ
อันนี้เป็นปั๊มปตท.นะ
แต่ว่าเอาปะเนี่ยอยากให้ยืมเอาปะเนี่ย
ฮะ มีก็
อ๋อ
มี20นั่นแหละ
โอ้ย
ก็เอาได้เลยเอาอเมซอนก็ได้
เอาเปล่าไม่ใช่ยืมตังค์ผมเปล่า
เอ้ยเอาไอ้ ก็ออกไปก่อนดีเดี๋ยวกูให้นี่ นี่ไง
ให้อะไร
ก็มีอยู่
อ๋อ
เฮ้ยรองเท้าอีกแล้ว
เราดูไปดูก่อนไปดูก่อนได้
นี่เรามาปตท.นะ
แล้วก็แต่ว่าอเมซอนที่เนี่ยใหญ่สวัสดีครับ นานๆเราเจอกันทีไง
ว่าดีทำไมอ่ะ
เพิ่งถ่ายไม่ใช่เหรอ
กูไม่ใช่พระ
ไม่ใช่
ไปห้องน้ำก่อนไปฉี่ก่อน
น้ำก่อน สังจวย
ช่วงนี้เราก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะเพราะว่า
คิดถึงจังเลย
มัน เงียบเหงาเนาะเศรษฐกิจยุคนี้อย่างที่บอกอะ
ยิ่งกว่าตกสะเก็ดอีกจริงๆนะไม่ได้
<laughs> เพราะว่าการงาน
เลยคำว่าตกสะเก็ดไปแล้วอะ การงานอาชีพค่าครองชีพ
สังเกตว่าคนไม่ค่อยจัดงานบวชนะ นึกออกไหม
เอาง่ายคณะเราอ่ะปีนี้งานบวชไม่ได้เล่นเลยจะเข้าพรรษาแล้วอ่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยยังมีนะปีที่แล้ว
นี่ไม่มีเลยนั่นสังเกตจริงๆ
ปีก่อนนี่ยิ่งเยอะ
ใช่
เพราะว่าเหมือนกับว่าคนเขาเซฟ
save ค่าใช้จ่าย
ใช่เขาก็คือนอกจากรวยจริงๆอ่ะจัด
เพราะว่าคณะเรางานรู้ไม่ไปอยู่แล้วไง
แต่
ใช่ไหม
ไป
<laughs> ต้องไปแล้วอ่ะ
สังเกตว่างานบวช ปีนี้เนาะ ไม่ต้องตลกหรอกเอาแค่งานบวชจริงๆอ่ะดรอปนะเพราะว่าคนเขาจะไม่ค่อย
เนี่ยเราเดินไปไหนมาไหนต้องรีบเดินเร็ว
จัดงานทำไม ตอนนี้รอกาแฟกันอยู่ รอกาแฟกันอยู่ไอเตี้ยนั่งอยู่นอก
ครับ
แต่ว่าบรรยากาศในร้านเขาดีนะ
นานๆจะมี ถือว่าเป็นอเมซอนที่ใหญ่
ฮะอเมซอนในแถวนี้มันนครปฐมใช่ไหม
นครปฐมแล้วเหลือไม่กี่กิโลก็เข้านครปฐม
บรรยากาศดี มีหลังจากวันนี้เราก็ไม่รู้จะมีอีกเมื่อไหร่เนาะแต่ว่าถ้ามีของอีซูซุมันก็น่าจะมีมาเรื่อยๆนะครับเดือนหนึ่งก็
เดือนหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
แต่ขอให้เป็นวันอาทิตย์แต่กำลังสวยพี่
ครั้งสองครั้ง รถไม่ติด
มันไม่ติดด้วยแล้วก็เราไม่ต้องรีบด้วยเพราะเราทำงานกัน
เราไม่ต้องลางาน
ถูกต้องครับพี่เพราะหลังๆจะเริ่มลางานยาก เพราะว่าต้องเช็คฟี่
3 2แก้วไป TW 3ตอนนี้ให้คุณต้นไปเอากาแฟ ร้านอเมซอนตอนนี้คุณเตี้ยเขาอยู่ข้างนอกเห็นไหมทุกคน นั่งข้างนอกทั้งนั้นเนี่ย <laughs> อากาศดี บรรยากาศดี ดนตรีเพราะ นี่ไหม ต้องใส่ถุงหิ้วด้วยเหรอ
สองแก้วไง
สองแก้ว
ไม่มีพี่กับผมเลยที่กินกาแฟที่คนอื่นไม่มีใครกินเลย
เออ
นะ
กินก็กินแบบกาแฟที่
ไม่เอาหลอดใช่ไหมสรุป
เซเว่นนะ กาแฟ มันเห็นนะเนี่ยจริงๆไม่ต้องไปดูไปเข้าที่กล้องเนาะ
เลนมันกว้าง
มันเลนวายไง มันถึงต่อให้ไม่เห็นอย่างเงี้ยมันก็เห็นเต็มอ่ะ บางทีไม่ต้องไปเห็นหน้าเต็มใช่ไหม อร่อยแซ่บอีหลีเด้อทุกคน
มันถึงอารมณ์กว่ากินอย่างเงี้ย เมื่อเช้ากินมาแล้วแก้วหนึ่งก็โอเค
แต่ถ้าไปนั่งข้างนอกมันจะได้แบบ
ร้อนกว่า
อันนี้ไงเย็นอันนั้นร้อน
ร้อน
เอานึกว่ามันจะมานั่งเล่นกันก็เลยมานั่งตรงนี้
เจ๋งมากเลย
ไม่ได้เคยกินนะทีหรอก แบบนี้นะแบบ กาแฟดำไอ้ใส่น้ำแข็งนะ
ครับ
มีแต่กาแฟดำร้อนๆอะไรที่กินอยู่บ้านนะ
กาแฟร้อนนี่มาแล้วหัวหน้าครับมาแล้ว เดี๋ยว เบิกตังค์ก่อน
มันเห็นมันอะ
เห็นมันกระจกใส
หรือมันเป็นที่มืด
เห็น
ใสเหรอ
เอ้าเป็นไรอ่ะตกเหรอ เอ้า
ไม่ใช่มันลง
ชนแก้ว นานๆชนหน่อยชนแก้วเชียเชียเชีย
เชดอะไรเขาเรียกอะไร เอาเหรอภาษาอังกฤษอะนะ
เชีย อืม อืม สบายสบายนะ
อืม
ไม่หรอกถ้าพี่อ่ะ พูดลำบากนะวงการตลกตลก
นั่งก่อนช้าง
ไปพี่ อืม
วงการตลกตลกอ่ะ
จากเขาเดินไปเซเว่นอยู่ข้างหน้านู้น
ทำไมอ่ะ
ขยัน
ไกลอะดิ
ขยันมันมีสองอย่างขยันกับประหยัด
มันก็บอกว่าไม่รู้จะไปนานขนาดนี้ไปเซเว่น
น่าจะ
เหรอ
ขยัน
หมายถึงวันนั้นน่ะที่เราเขาเอาลงไปนั่งรอ standby แล้วมันถึงไวไป
อืม ไม่เล่นเวลาเดิมเลยอ่ะพี่
ถึงวัย
ก็ดีนะกลัวฝนตกแล้วเราไปถึงก่อน
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ดีรถติดไอ้รถไม่ติดมาง่ายหน่อยแล้วก็
อันนี้อัดอยู่ปะเนี่ย
อาจดีพี่
ไม่ต้องลางานไม่ต้องลางานนะ
อ้าว
ใช่ถ้าวันอาทิตย์
ไอ้พวกนี้บอกไม่ต้องลางาน
ก็ดีมันก็ไม่ต้องรีบเราวันหยุด
เออเหมือนกันผมก็ไม่ต้องอะไรพวกทำงานไม่ต้องลา
ธรรมดา แต่ถ้าอีสุมีสักเดือนละครั้งก็ยังดีนะครั้งสองครั้ง
แต่น่าจะได้
อันนี้เหมือนกับว่า เรื่องอะไรสลับกันไปอ่ะ
เพราะว่า
อันนี้มันจัดตลอด
เนี่ยผมก็ซื้อใหม่ ผมว่าตัวเนี้ยพี่ใส่ได้อะวะเพราะผมยังหลวมเลย
อ๋อ เอวเท่าไหร่ต้องดู
36
ถ้าไอเหยินมันไปนู่นอ่ะไปเซ็นทรัลอะไรของมันอ่ะ
อ๋อนครสวรรค์เมื่อวันก่อน
มันก็มีเรื่อยนั่นแหละ ถ้ามีที่เป็นคณะเป็นทีมก็มีแบบนั่นแหละมีไม่กี่ทีมหรอกทีมสองทีมสองทีมเมื่อป่ะตอนนี้
แทบจะไม่เหลือแล้วอ่ะตอนนี้
<laughs> นะ ไอเตี้ยมันนั่งทำอะไรเมื่อกี้มันลงไปทำอะไร
ตลกตอนนี้ก็เหมือนไดโนเสาร์อะ
ลืม
สูญพันธุ์ไปเรื่อย
<laughs> จะเกือบสูญพันธุ์นะ เกือบนะแต่ลิเกไม่สูญพันธุ์ไป
ๆตอนนี้มันบูมกลับมาไงลิเกไง
ตลกนี่มันจะทำไงให้กลับมาเหมือนลิเกได้ปะ
ตลกอ่ะมันไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรมากเลย
พี่เจนนี่ค่ะ อีกประเดี๋ยวเดียวไม่เกิน 10 นาที
น้องเนมวันนี้
ทำไม
ทุกท่านจะได้สดับรับฟังรับชม
มาทำอะไร
แสดงตลกค่ะ
นะคะ เขาเรียกว่าเป็นคณะตลกที่ดังที่สุดตอนนี้ในประเทศไทย
ที่ไหนรู้ป่ะเนี่ย รู้ป่ะ ลาดลีอ่ะ
ทำไมคะเขาขายระเบิดนะคะถึงดังขนาดนั้น
ถ้า
บ้าน อำเภอบางแพ
จองคิวเนี่ย ยาวกว่าสอนรามน้ำเพชร
โพหัก
สอนรามน้ำเพชรเขาต้องจอง3ปี
ใช่ไหม
แต่คณะนี้
ไม่รู้
จองตอนนี้ไปได้เลย
เฮ้ย
ไม่ใช่พี่หลง
ทีมงาน
เวลาจองคิวเขา 3 เดือนเลยคณะชื่อว่า
ไม่ใช่ นะ ช้างซัง
ช้าง เชิญยิ้มค่ะ
ทีมงาน
ขอเสียงประมือหน่อยค่ะ แต่ยังยัง
พี่ประเดี๋ยวพี่
ไอ
แค่เรียกเฉยๆจะบอกแบบนี้
ขอเรียกแค่บอก
ที่นี่ก็อำเภออะไร
แถวหน้ามีรางวัลให้พิเศษสองแถวหน้าค่ะพี่มานั่ง
บางแพ บ้านแพหรือบางแพ
บางแพบางแพ
เลยเดี๋ยวตุ๊กตาจะแจกแต่จะแจกเฉพาะ
บางแพใช่ไหม โพหักลาดลี
ใช่ครับ
แถวด้านหน้าไปก่อน
สวัสดีค่ะ
อันนี้พวกเรากำลังเตรียมการ
ออกจากกรมมานานยังคะ
แสดงเนาะ
ด้านหลังด้านหลัง
ทำไม
ทำไมไม่ชอบนั่งรถเมล์เพราะอะไรครับ
sniper
นั่นเขาน่ากลัวนะเนี่ย
อ๋อ
เขาเป็น sniper
น่ากลัว
ผมยืนตลอด
นะคุณอย่าไปแย่เขามาก
เนี่ยนะคะรองเท้านี้โอ้
เอากระซิบอ่ะ
ได้
นี่คือแบบความโปโอเขาเรียกโอแมน
อันนี้มาถ่ายด้านหลังเวทีเนาะ
แต่เขามีแต่งตัวโอแมนไง
ทำไม เขาบอกว่ามี
เพราะว่าเรายังไม่ทันขึ้นเขาจะมี
เป็นรองเท้ารองเท้าขันรองเท้าหมี
พิธีกรนั่นแหละเหมือนที่ หลาย ๆ ท่านเคยดู
รองเท้าคีบและถุงพลาสติก
นะครับ ก็มีคน
นี่
นี่คือ
เริ่มเข้า
คือช้าง
แฟชั่น
มาดูแต่แดด
ดาว
โอแมน
ให้แดดมันลงก่อนได้ไหม
ช้างดาวเลยนะ
อ่ะวันนี้กิจกรรมเราเดี๋ยวนะคะจอดอยู่ตรงนี้ถ้าท่านไหนสนใจจองในงานเรา
แดดลง
ค่ะ
เรามีข่าวเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นอะไรคะคุณเจนี่คะ
New Isuzu Mu X ค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นท็อปเลยก็คือเป็นรุ่น
แดดแรง
RS นั่นเองจะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์เป็นสี
ใช่
lime green และจะสีเขียวเนี่ยแทรกๆอยู่
ใช่ค่ะ ถูกต้องรุ่นเนี้ยเขาบอกว่าพวงมาลัยไฟฟ้า 100% กล้องมองรอบคัน 360 องศา
มาแล้ว
และมีเทคโนโลยี autopilot คือขับเคลื่อนเองคุณนอนอยู่ข้างๆให้เมียคุณขับได้เลย
แดดโคตรแรงอ่ะ ร้อนนะ
เนี่ย
ถ้าดวงอาทิตย์ลงนี่แจ๋วเลยนะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยปกตินะ
คุณผู้ชมอึ้ง
คุณอาจจะได้ยินคำว่าเทคโนโลยี ADAS แต่คันนี้
แดดมันจะแรงเกินนะ
ใช่
ให้มาครบแล้วทั้ง 17
เฮ้เฮ้ฮาฮานะ ชื่อเพลงอะไรวะ
หมด
จุด
ทุกอย่างทุกจุด
ชมทุ่งเหรอชมทุ่ง
สมมติว่าขับไปแล้วรถคันข้างหน้าน้ำแข็งเขาไหลลงมาใช่ไหม
ชมทุ่งขึ้นหัวม้วนนะ
มันเบรกให้อัตโนมัติเลยนะ แบบนี้เลย
เอาถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเราลืมตัวอยู่ในขณะนั้นเนี่ยแล้วเรา
ค่ะ
แดดร้อนนะทุกคน
ไม่ได้กดเบรกเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แต่เทคโนโลยีนี้คือช่วยเสริมความปลอดภัยในขณะที่คนขับก็ยังคงจะต้องใช้สตินะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง อาจจะง่วง
อาจจะ